สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ คันข้างหน้านี้เลย ตัวนี้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2014 นะคะ ตัว Toyota Altis คันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ หน่วยงานราชการนะคะ ตัวนี้ เป็นรถที่ สภาพสมบูรณ์แล้วก็เป็นผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมคือดูแลดีมากนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้าศูนย์ตรงเวลาตลอดนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ คือคุ้มเลย เพราะว่าไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ดูแลบำรุงรักษามาดีนะคะ ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย แถมได้รถสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เวลาบีลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการติดตามชมนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้โปรช่วยผ่อนไปเลยนานสูงสุด 6 เดือนเลยนะคะ แถมออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399,000 บาทออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันก่อนดีกว่า สำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ เป็นโฉม Minor Change นะคะ ปี 14 นะคะ คันนี้เป็น 1.6G ปี 14 นะคะ เป็นโฉม Minor Change ปี 14 ปรับโฉมใหม่สวยมากๆนะคะ คันนี้ ไฟคู่หน้าคันนี้จะเป็นไฟ Multi Reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม 3 ชั้น ตรงกลางเป็นโลโก้ของ Toyota นะคะ เป็นโครเมียมเช่นกัน ในส่วนของคันนี้จะมีโครเมียมนะคะ คาดตั้งแต่ไฟซ้ายด้านซ้ายนะคะ ไปจนถึงด้านขวานะคะ ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยจากโรงงานเลยนะคะล้อตัวนี้เป็นล้ออลลอยแท้นะคะ เป็นล้อจากเดิมจากโรงงาน ในส่วนของกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ดูสวยงาม มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เครื่อง 1,600 ซีซี ภายนอกนะคะ ดูสวยมากเลยคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็มีคำว่า Corolla Altis นะคะ ติดอยู่ด้านท้าย ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับ รหัสเครื่องยนต์นะคะ ก็คือ 1,600 ซีซีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในคันนี้กันนะคะ ภายในนะคะของตัวรถคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพเดิมๆเลยดูได้เลยตะเข็บไม่แตกไม่เยินเลยนะคะคันนี้สภาพโดยรวมสวยๆเลยค่ะ สภาพน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ด้านข้างของประตูนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเบจเช่นกันนะคะ สวยมากคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่างๆ ภายในรถกันดีกว่า เรามาดูด้านในนะคะ ด้านในคันนี้นะคะ ภายในสวยมากๆนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะ รองรับฟังก์ชันนะคะ FM AM AUX USB แผ่น CD MP3 นะคะ รองรับหมดเลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบาย ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าควบคุมเครื่องเสียงด้วย ได้ด้วยพวงมาลัยเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของคอนโซลหน้าก็มองแล้วสบายตานะคะ เรียบเป็นแนวเดียวกันนะคะทำให้การขับขี่นะคะ มองไปด้านหน้าก็ดูสบายตายิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นไฟสีฟ้าอ่อนๆนะคะ มองเข้าไปก็ดูสบายตาเหมือนเดิมเลยนะคะ เรือนไมล์นะคะ ไมล์อยู่แค่ 154,169 กิโลเมตรนะคะใช้งานน้อยจริงๆนะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟรูมนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ทั้ง2อันเลยนะคะ แล้วก็ หลังคาเพดานไม่มีคราบสกปรกนะคะ ภายในสะอาดสะอ้าน ถือว่ารถคันนี้คุณลูกค้าได้รถสภาพสวยแล้วก็เดิมจริงๆนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็กว้างขวางใช้งานในครอบครัว ใช้ไปต่างจังหวัดใช้ได้หลายอย่างนะคะ ใช้ไปเดินทางไปทำงานก็ประหยัดน้ำมัน เพราะว่ารถตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ใช้ในครอบครัวก็ไปต่างจังหวัดก็นั่ง สำหรับรถคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G ปี 2014 นะคะ ไมล์อยู่แค่ 156,000 กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์นะคะขับ มีโปรช่วยผ่อนนะคะ 6 เดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าอยู่ในเขตต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะบีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ มีบริการรถสไลด์วิ่งส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรหาบีได้เลยค่ะที่เบอร์ 064-768-6572 หรือเบอร์ที่บีใส่ไว้ตรงมุมขวาล่างนะคะ ของคลิปนี้โทรหาบีได้ที่เบอร์นี้ตลอด 24 ชั่วโมง ทักไลน์มาก็ได้นะคะบีจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์คุณลูกค้าทักและแอดไลน์หาบีได้เลย สอบถามข้อมูลกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจนะคะ จะขอรูปรถขอ location สอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ ปรึกษาได้ฟรีเลยนะคะ สอบถามข้อมูลได้ฟรีนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะลูกค้าไม่ว่าจะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้ไม่ต้องกังวลทักมาคุยกับบีก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่ชอบรีบจองนะคะบีให้สิทธิพิเศษเลยจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ออกรถฟรีดาวน์แถมมีโปรช่วยผ่อนอีก 6 เดือนนะคะ คุ้มมากๆ แถมได้รถเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ maintenance จากเจ้าของเดิมดีแน่นอนลูกค้าเอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะในเพชรยนต์ของเรา รับประกันเลยว่าลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้บีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้บีหน่อยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ